ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เมือง CU Town ครับ เมืองเปิดใหม่ฟรี whitelist แจกของเพียบกรอกข้อมูลแล้วก็เล่นได้เลยนะครับ เมืองนี้อัปเดตสม่ำเสมอประจำเลย เมืองนี้มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีแฟชั่นเยอะด้วย นอกจากจะมีสวัสดิการผู้เล่นใหม่แฟชั่นเพียบมีสคริปต์อัปเดตตลอดนะครับผมรวมถึง map ตกแต่งได้สวยงามมากเดี๋ยววันนี้นายปีเตอร์และแอดมิน EJSX1 นะครับพาทุกคนไปดูกันว่าภายในเมือง CU Town เป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปเจอในประเทศกันเลย ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปในเมืองเนี่ยนะครับเรามาดูในส่วนของระบบ Discord กันก่อนนะครับผมห้อง Discord เนี่ยนะครับก็เอาไว้สำหรับการขอ whitelist แล้วก็รับ IP เข้าประเทศนั่นเองครับผมซึ่งก่อนที่เพื่อนๆเนี่ยจะเห็นห้อง IP Server แบบนี้เนี่ยนะครับผมเพื่อนๆจะต้องไปขอ whitelist ก่อนนะครับซึ่งเมืองนี้ก็เปิดฟรี whitelist อยู่นะครับผมและวิธีการขอ whitelist ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำตามขั้นตอนการกรอก whitelist ได้เลยนะครับผมแล้วหลังจากที่เพื่อนๆได้รับการอนุมัติ whitelist เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะเจอห้อง CU IP Server แบบนี้นะครับผมแล้วก็ในห้อง CU IP Server เนี่ยก็จะมีเลข Connect แบบนี้นะครับผมก็ให้ทำการ Copy Connect ตรงนี้แล้วก็ F8 ใส่ใน FiveM แล้วก็เข้าในประเทศได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในประเทศกันดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างไปเจอกันในเมืองเลยครับเอาละครับทุกคนและตอนที่เข้าเมืองเนี่ยนะครับนี่วิธีการเข้าเมืองจะลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหโคตรเท่ครับนี่เห็นไหมมันจะแบบ loading เหมือน GTA V เลยนะครับนี่แล้วก็จะ warp เข้ามาในเมืองแบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนและนี่จะเป็นจุดเกิดของผู้เล่นนะครับเวลาเพื่อนๆเข้ามาในเมืองเนี่ยนะครับจุดนี้จะเป็นจุดที่เพื่อนๆเนี่ยจะต้องมาสร้างตัวแต่งตัวอะไรพวกนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับเขาเรียกว่าล็อบบี้นั่นเองส่วนอันนี้เป็นระบบ ATM นะครับไปดูกันว่าระบบ ATM เป็นอย่างไรบ้างนี่เลย ATM หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีเงินในบัญชีให้ทั้งหมด 5,000 เงินเขียวนะครับผมก็สามารถที่จะถอนได้นะครับหรือไม่ก็จะฝากเงินถอนเงินหรือว่าชำระเงินค่าติดต่ออะไรก็ได้นะครับก็สามารถที่จะโอนจากตรงนี้ได้เลยครับแล้วถ้าเปิด F2 ดูเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของกระเป๋า Inventory นะครับผมก็จะมีของด้านในประมาณนี้เลยและทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็น UI ของผู้เล่นนะครับผมก็จะมี ID มีเลือดอาหารน้ำการนอนแล้วก็การอาบน้ำนั่นเองนะครับผมซึ่งทางประเทศเนี่ยแนะนำมาว่าอย่าลืมดูอาหารน้ำก็ด้วยนะตายนะและเดินออกมานะครับจุดนี้จะเป็นกาลาดกลางโอ้โห สวยจริงๆกาลาดกลางนะครับเพื่อนๆนี่บอกได้เลยว่าสังคมในเมืองนี้เนี่ยคนเยอะนะครับถ้ากด delete scoreboard ดูเนี่ยตอนนี้จะมีผู้เล่นอยู่ที่ 17 คนนะครับแล้วก็รองรับสล็อตเนี่ยประมาณ 512 คนนะครับหน่วยงานมี 3 สายมีตลหมอแล้วก็สภานั่นเองนะครับผมและตรงนี้จะเป็นร้านค้านะครับกด E เปิดร้านค้าได้เลยนี่ลักษณะหน้าตาร้านค้าก็จะเป็นประมาณนี้ครับมีของให้ซื้อมีอะไรให้ซื้อด้วยถ้าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยนะครับก็อย่าลืมซื้อบัตรทำงานขาวไปด้วยนะครับจะได้เอาไว้ทำงานนะและเสื้อผ้าแฟชั่นเมืองนี้นะครับไม่ต้องห่วงครับมีประมาณ 400-500 ชุดเลยนะครับโคตรเยอะกว่าปีเตอร์จะลงตัวเนี่ยก็เลื่อนมาเจอไอชุดเมื่อกี้พอดีนะครับก็เลยเลือกมาใส่เลยนี่ชุดก็มีประมาณนี้ครับเสื้อผ้าแฟชั่นมีเยอะกระเป๋านาฬิการองเท้านะครับแว่นตาเพียบนะครับลองมาเลือกดูได้แล้วก็เป็น UI ใหม่ด้วยสามารถหมุนตัวละครได้นะครับหรือว่าโฟกัสจุดแต่ละจุดได้เลยหัว ไหล่ตูดไม่ใช่ขานะครับอันนี้แล้วก็วนกลับมาหน้าตาปกติได้ครับผมและตรงนี้จะเป็น hotel นะครับก็เป็นโรงแรมสมชื่อนะครับด้านล่างจะมี2ประตูด้านในจะมีห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องนอนนะครับผมใครที่อาบน้ำจะหมดหรือว่าการนอนจะหมดเนี่ยก็สามารถไป regenerate ได้นะครับเดินลงไปด้านล่างได้เลยนะครับทุกคนและนี่จะเป็นรถเช่านะครับของผู้เล่นใหม่ซึ่งเป็นรถ R32 นะครับมีให้เช่าจำนวน14วันนะครับผมซึ่งตรงกลางจะเป็น UI ของรถนะครับผมก็จะมีในส่วนของล้อยางนะครับมีน้ำมันแล้วก็มีกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับรวมถึงมีชื่อประเทศอยู่ด้านล่างด้วยนะครับผมก็จะลักษณะเป็นประมาณนี้แล้วก็ถ้ากดตัว P นะครับอันนี้จะเป็นแผนที่ของเมืองนะครับแผนที่ CU Town ลักษณะเป็นประมาณนี้เลยโอ้โหรายละเอียดนี่โคตรเยอะนะครับเดี๋ยวลองไปเจาะลึกกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผมและจุดตำแหน่งนี้นะครับก็จะเป็น warp zone นะครับหรือว่าโซนวาร์ปนั่นเองซึ่งเราสามารถวาร์ปได้2ที่ก็จะมี war zone กับ AFK zone นะครับเดี๋ยวพาไป war zone กันก่อนเลยนี่ครับเสียค่าวาร์ป300นะครับอย่าลืมเตรียมตังค์ด้วยนี่เลยนะครับผม war zone ก็จะลักษณะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับผมมันก็เป็นโดมสีแดงๆครอบเอาไว้นะครับนี่ใครจะเล่นกิจกรรมก็สามารถมาลุยกันในนี้ได้เลยนะครับอันนี้เป็น war zone นะครับทุกคนและจุดนี้ก็จะเป็น AFK zone นะครับวาร์ปฟรีจากภาษีประเทศนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุด AFK zone นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยเปิดกล่องผู้เล่นใหม่ก็จะมีบัตรทำงาน AFK ตรงนี้ด้วยครับซึ่งเพื่อนๆก็สามารถมา AFK ที่นี่ได้นะครับตำแหน่งสวยงามตกแต่งโคตรสวยนะครับในบริเวณนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับผมมาดูรถในประเทศกันดีกว่าครับว่าในเมือง CU Town มีรถอะไรให้ผู้เล่นใหม่บ้างเอาเข้าวงเลยนะครับผมอันนี้เป็นรถอะไรเนี่ยรถบรรทุกโอ้ทำไมคันมันใหญ่จังมองไม่เห็นเลยเนี่ยเฮ้ยขอเลื่อนลงไปที่หมวดหมู่รถซูเปอร์กันหน่อยนะครับอ่ะสปอร์ตก็ได้ทุกคนนี่เลยนะครับจะเป็นรถสปอร์ตนะหน้าตาก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหราคาเนี่ยเป็นล้านๆเลยนะทุกคนเป็นล้านเลยเหรอพี่โอ้โหเป็นล้านนี่ครับแม่งเยอะขนาดนี้โอเคครับอันนี้เป็นรถบรรทุกนะ120โลนี่เลยนะครับรถเริ่มต้นก็จะราคาค่อนข้างแพงนะเป็นหลักหมื่นเลยนะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากจะปรึกษาเรื่องรถหรือว่ามาหาช่างนะครับจุดนี้จะเป็นอู่ช่างประจำเมืองนั่นเองครับทุกคนใครที่อยากสมัครเป็นหน่วยงานช่างเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นที่ประจำการของคุณเลยนะครับก็จะมาอยู่ตำแหน่งนี้ซึ่งจริงเนี่ยมันจะมี2ที่นะครับก็จะมีอู่ช่างใหญ่บริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีตรงนี้อีกอันนึงด้วยแต่เดี๋ยวเราจะต้องไปรีวิวตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผมลักษณะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอู่ช่างอีกอันนึงนะครับผมแต่เดี๋ยวลองไปดูข้างในซิไปซนกันหน่อยครับว่าด้านในเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ ขอลองมาจอดตรงนี้หน่อยดูซิทำอะไรได้บ้างโอเคเอ้ยมันสามารถแบบอัปเกรดรถได้เลยนะครับทุกคนนี่สามารถอัปเกรดในส่วนของเครื่องยนต์เบรกโช้คอะไรพวกนี้สามารถทำได้หมดเลยนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากแต่งรถเนี่ยหาเงินมาแต่งได้เลยนะครับตำแหน่งนี้เนาะและใครที่ป่วยหรือว่าไม่สบายนะครับจุดนี้จะเป็นในส่วนของโรงพยาบาลนั่นเองนะครับนี่โรงพยาบาลก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยครับทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยนะครับหน่วยงานเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมรวมถึงหน่วยงานของตร.ด้วยนะครับผมแอดก็เลยไม่ได้ไปรีวิวนะครับเอาเป็นว่า เรามาตัดจบที่โรงพยาบาลเลยนะครับก็จะอยู่ตำแหน่งนี้เลยนะครับทุกคนส่วนที่เพื่อนๆเห็นว่าร่มรื่นมีต้นไม้นี่ไม่ใช่สวนสาธารณะหรืออะไรนะครับแต่นี่เป็นที่ทำการของสภานั่นเองเวลาใครมีเรื่องหรือว่าแก๊งอะไรมีปัญหากันเนี่ยสภาก็ต้องมาดูแลนะครับผมนี่ก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยสำหรับที่ทำการของสภานะครับแล้วก็มีในส่วนของจุดซ่อมรถด้วยนะครับผมประจำของสภาเลยนะนี่ใครที่เป็นหน่วยงานอะไรเหล่านี้เนี่ยก็จะอยู่ตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับทุกคนโซนเลี้ยงสัตว์ก็มีนะครับในเมืองนี้จุดนี้จะเป็นโซนเลี้ยงหมูนั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถมาเลี้ยงหมูได้ตรงนี้เลยนะครับเห็นไหม Pig Zone ซึ่งสามารถเลี้ยงได้มากสุด5ตัวนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมี shop ไว้ให้ซื้อด้วยซึ่งถ้าเรามาที่ shop เนี่ยนะครับปุ๊บก็จะมีในส่วนของน้องหมูนะครับสามารถเลี้ยงได้แล้วทำไมมันมีแมวไก่กับไดโนเสาร์มาวะเนี่ยอ่ะและงานขาวที่มีให้ทำในเมืองนี้เนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับกระจายทั่ว map เลยใครทำงานวนก็ไม่เบื่อเพราะว่ามีงานเสิร์ฟให้เรื่อยๆครับผมซึ่งงานฟาร์มเนี่ยก็จะมี2แบบนะครับก็คือเดินชนโมเดลแล้วก็เก็บเหมือนกันหรือว่าจะมาตรงจุดนี้เพื่อทำการ auto farm ได้เลยนะครับผมนี่ลอยก็สามารถกด X stop อะไรได้ครับผม
ทุกคนคะ
ก็สามารถฟาร์มได้นะครับผม
ระบบจะทำการลบรถในอีก 5 นาที กรุณาขึ้นรถก่อนเวลาที่กำหนดด้วยนะคะ
ครับผมเดี๋ยวขอฟาร์มงานก่อนนะครับนี่จะลบรถซะแล้วนะครับผมนี่การฟาร์มก็จะมีประมาณนี้ครับทุกคนงานฟาร์มอีกอันก็มีนะครับอันนี้เป็นงานฟาร์มหัวไชเท้านั่นเองนะครับผมนี่ก็สามารถที่จะมาฟาร์มได้อันนี้เราเปิดเป็นระบบ auto farm เลยนะครับสบายๆเพื่อนๆไม่ต้องไปกดปุ่มอะไรเลยนะครับ auto farm ฟาร์มได้เลยนะครับงานฟาร์มจริงๆมีเยอะมากนะครับบริเวณนี้เนี่ยมีงานฟาร์มอีกหลายงานเลยนะครับอยู่ตรงนี้เนาะส่วนเลเบลเมืองนี้ก็ตกแต่งโคตรสวยนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันหน่อยดีกว่าครับพอเดินผ่านเส้นแดงมาแล้วเนี่ยนะครับผมตรงนี้นะครับก็จะเป็นตู้เซฟนั่นเองนะครับแล้วก็มีตู้ ATM ตรงนี้ด้วยนะแล้วก็อันนี้จะเป็นโต๊ะ craft นะครับผมรวมสิ่งของต่างๆนะครับเป็นอัญมณีนั่นเองส่วนอันนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยขายเป็นเมล็ดกัญชานะครับก็สามารถมาซื้อได้แล้วอันนี้ก็เป็นโต๊ะ craft ทั่วไปนะครับก็มีกุญแจตู้เซฟนะครับกุญแจเขียวนะครับแล้วก็มีแหวนแก๊งนะครับทั้งหมด3เลเวลแล้วก็บัตรประกันอาวุธรวมถึง painkiller ด้วยครับส่วนห้องต่อไปนะครับอันนี้เป็นแฟชั่นนะครับก็มีแฟชั่นเพียบเลยใช้เหรียญแฟชั่นนะครับครับของที่ต้องการตรงนี้ได้เลยไม่เสียเงินเพิ่มนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นอาวุธนะครับเมืองนี้มีอาวุธทั้งหมด4ชิ้นก็จะมีไม้เบสไม้พูไม้กอล์ฟแล้วก็สนับนั่นเองนะครับผมใช้เงินแดงในการ craft ด้วยนะครับทุกคนและจุดตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นลานกลางนั่นเองนะครับผมซึ่งบริเวณนี้เนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วย economy นะครับผมเวลาเราฟาร์มงานอะไรเสร็จแล้วเนี่ยไม่ต้อง process นะครับฟาร์มเสร็จก็ขายได้เลยอย่างเช่นหัวไชเท้าเนี่ยเรากดขายได้เลยนะครับเงินก็จะเข้าตัวเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนสาหร่ายเนี่ยภาพอาจจะยังไม่โหลดนะครับยังไงก็ต้องรออัปเดตด้วยและชายคนนี้ก็จะเป็นตลาดกลางนะครับตลาดกลางตอนนี้เนี่ยน่าจะยังไม่มีของมาขายนะครับผมเพราะว่าประเทศเพิ่งเปิดได้ไม่นานนะครับยังไงก็รออัปเดตต่อไปด้วยละกันส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคาสิโนนะครับผมซึ่งก็เอาไว้สำหรับเล่นไพ่นั่นเองซึ่งอันนี้แอดจะไม่ขอเจาะลึกละกันนะครับเอาละครับทุกคนครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ SEE YOU TOWN หวังว่าหลายๆคนจะชอบนะครับเมืองนี้เนี่ยนอกจากจะมีระบบที่ดีมีหน่วยงานเยอะแล้วเนี่ยนะครับสังคมก็ดีด้วยมีคนมาทักทายเต็มเลยนะครับเอาเป็นว่าใครอยากเล่นเมืองนี้ก็สามารถเข้ามาเล่นได้เลยเดี๋ยวแอดจะทิ้งรายละเอียดไว้ทางใต้ล่าง description นะครับ ก็สามารถเข้ามาร่วมเล่นกันได้เลย ในคลิปนี้นายปีเตอร์และแอดมิน EJSX1 ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนเพียงเท่านี้ครับผม แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอในวิดีโอตัวต่อไป วิดีโอนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ